สามารถเอาปลาคอนละน้องนี่นะ <laughs> บวกน้อยๆนี่ครับ แต่ว่าบวกน้อยๆนี่ ถิ่มบ่ได้เลยเด้ครับ ทุกปีนี่ สาน้ำเฮาก็จะเฮ็ดคือกันเนาะแต่ว่าเขาเจ้า2 โลบ่อุ้ย นี่โอ้โห ด่าโอ้ยจับปลาเก่งไว้เด็กๆนี่คันให้โอกาสจับ ปลาได้ไปเอามาได้
นี่งูหรือปลาไหลกัน
สวัสดีครับตัวน้องครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเหมาสระ ราคา500 บาท อยู่กลางโคกกลางป่าเลยครับเนาะ สระนี่เป็นของแม่แดง ปกติแล้วทุกๆปีเฮาก็มาเอา น้ำเพิ่นอยู่นะครับ ราคา พอฟังเนาะในราคา500 บาทนี่มันเป็น สระที่ค่อนข้างใหญ่แต่ว่า มันหกนะครับเนาะแล้วก็ มีผักตบเต็มเลยนะครับนี่ ผักตบอยู่ในน้ำขอบฝั่งก็เป็นป่า เฮาก็เลยถ้าเอาในช่วงที่น้ำมันบกลงหลายๆนะครับ ทุกๆปี ให้น้ำมันบกลงมาในหลุมนี่ครับมันจะเป็นหลุมทุกๆสระเลยสระเพิ่นนี่เพิ่นจะเฮ็ดหลุมไว้ จุดน้ำเลิกนะครับเนาะ ช่วงหน้าแล้งนะครับ น้ำมันก็จะเหลือแค่ในหลุมนี่เฮาก็เอาเครื่องมาสูบแค่ในหลุมนี่แหละ ปลาที่เหลืออยู่บ่ว่าจะน้อยจะหลาย ก็เอาตามที่มีแหละนะครับเนาะ แล้วถ้าเกิดสูบในช่วงที่น้ำหลายๆย่านเอาปลาบ่เบิดครับเพราะว่าปลามันก็จะไปทุกที่ ทุกหม่องเลยนะครับหกๆนี่เฮาบ่สามารถที่จะหาปลาทั่วได้เนาะ ถ้ามันน้ำบกลง ก็สูบง่ายแต่ว่าปลาอาจจะเหลือบ่หลาย ซ้ำตอนที่น้ำมันหลายๆนะครับมันอาจจะตายไปแน่อันนั้นอันนี้กินไปแน่กินกันแน่แหละนะครับ คนก็ลักกินแน่นะตามภาษา สาที่อยู่กลางโคกกลางป่าแหละนะครับเนาะ แต่ว่าทุกปีก็บ่ผิดหวังดอกนะครับเฮาสูบน้ำลงแล้วเหลือแค่หลุมนี่เฮาก็ จับนี่ก็พอได้ ทุนได้กำไรขึ้นอยู่นะครับบางปีก็ได้หลายบางปีก็ได้น้อย ปีนี้ก็จังลุ้นเบิ่งนะครับสูบน้ำพอสมควรแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่ทันได้บกก็ยังเหลืออีก นะครับให้น้ำมันไหลถอนก่อนมันหกมันก็ ไหลยากเนี่ยนะครับแต่ว่าปลาก็ดิ้นอยู่ได้ในผักตบนี่ พ่อก็พยายามเคลียร์ผักตบเทิงๆนะครับซุ่มใดที่ปลายน้ำมันหอดปลามันก็หมุนไปเบิดนะครับเนาะ ก็ เคลียร์เทิงๆก่อนเราค่อยมาจับหลักๆแล้วทั้งใต้นี่แหละนะครับ พอนะครับเนาะ ครับ บ่าวอองไปหายามเบ็ดนะครับยามเบ็ดอยู่ อาจจะได้มาสมทบที่หลังหรือถ้าเกิดยามเบ็ดบ่ได้อาจจะบ่ได้มานะเฮาก็ เก็บ บ่หลายดอกพื้นที่จับปลาก็มีแค่นี้นะครับเนาะ นี่ ขึ้นแล้วก็จับปลา บ่าวอองบ่มาก็บ่ยากครับ ลองเบิ่ง สามารถเอาปลาคอนละน้องนี่นะ <laughs> บวกน้อยๆนี่ครับ แต่ว่าบวกน้อยๆนี่ ทิ่มบ่ได้เลยเด้ครับทุกปีนี่โอ้ยมองข้ามเลยเพราะว่า ทุกอย่างก็มาลงนี่เบิดละเวลาเฮามา สูบยามใดทุกปีมันก็จะมีพวกปลาไหลกับกบพร้อมจังซี่เนาะ มันก็ต้องการน้ำพวกนี้สัตว์พวกนี้แต่ว่าก็มีพวกอสรพิษนำพุ่นละ นะครับเนาะมันต้องการน้ำมันก็ลงหาน้ำเบิด ปลามันก็คอนกันลงนี่เบิดละคันคนบ่กินเบิดก่อน อาจจะเห็นนะครับ ซุ่มใส่สวยๆงามๆ พอลือหาน้ำผักตบก็ได้มาหลายพอสมควรอยู่ครับตัวงามอยู่ดีนะ โอ้ใส่สวยๆเลย นี่ครับ
โอ้ยอยู่ไกลๆแม่พุ่นอีหลานั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนลูกนั่งลงนั่งลงแม่
แต่มัน
แซ่บบ่หนู
กินข้าวเช้านำกันก่อนนะครับ
จ้ามาเด้อกินข้าวง่ายน้ำกันจ้ามาขอดเอาปลามือนี่ <laughs> เอาปลาคอน
พ่อก็อยู่เครื่องพุ่นเดี๋ยวตามมานะครับเป็น
สิสากะสาบ่ได้คนหน่อย
บกจะบกแล้วล่ะ
นี่แต่ผักตบ
น้ำก็ได้
ตอนนี้ก็สิหื้อไว้บ่บุ
เพิ่นอัน จะลอก สระใหม่ครับสระนี่ก็ มันเป็นสระหกๆเนาะอยู่กลางป่าเพิ่นก็เลย่จะเฮ็ดใหม่
เพิ นสิลอกเบิดว่าในพื้นสา
ตำบักถั่ว หนึ่งหัวปลาครับ
หัวปลาคอ ใส่
<clears throat> เพิ่นมาลื้อสาเทิงๆครับเฮาสูบเรียบร้อยแล้วล่ะสาเทิงๆ มา เอาผักตบออกให้แหน่นะ <laughs> ว่าบ่ได้ฮือยาก นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บปลาเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานของเพิ่นไปละ สองสาครับมื้อนี้ สาน้ำเฮาก็จะเฮ็ดคือกันเนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็จะจกสาเพิ่นก่อนพุ่นละ เก็บปลาครับบ่าวออกมาบ่ทันดอกเพราะว่าเพิ่นฟ้าวอันเคลียร์ หนองนะครับ เฮาก็เลยจะฟ้าวเก็บเลย โคสองคัน
ที่ครบเลย
บ่หลายดอกครับฟ้าวฮือแป๊บเดียวนะครับเนาะ มันน้ำบกแล้วฮือไปมันก็เห็นโคโลคิเลอยู่นี่ล่ะ ปลามันขึ้นมาหายใจนำเทิงๆนะครับมันก็บ่ค่อยอยู่ ถมเลิกปานใดดอก นี่ละ ปลาวะ ใส่นี่กำลังงามๆ
กดไปน้ำหือไปน้ำละ
เด้ ออกมามันโคโลคิเลอยู่ตัวปลานะ
จากมันที่แบบ
มันขึ้นมาหายใจเทิงๆไปแล้วมันบ่อยู่ใต้ดอก เข็ง โอ้ยใหญ่ๆโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนี่ย เสียเวลาก่อนงัดขึ้นมา
ลมต้องเอาเลยเลย ลม
ปลาบ่พอน โอ้แม่น หญ้า
โอ้ย บ่ไว้ใจเลย
ปลากระเดิดหลายเนาะหลายทุกน้องเลย แม่โคเพิ่นพักบ่ เพิ่นคุยงานกันอยู่ เฮ้อแป๊บเดียวเว้ยบ่ฮอด10นาทีเว้ยเบิดปลาเลย
อันนี้ว่าเรียก
<laughs> แม่โคสองคันรวดเดียวเลย
ได้สองหน่วยวะ
มื้อนี้เฮ้อมื้ออื่นทำงานแล้วเนาะ
งานไม่เหรอ มีนิดเดียว
สองคันก็จิแล้วมื้อเดียวก็แล้ว เพราะมันเป็นงานโครงการครับโครงการแบบ
เดี๋ยวก่อนเฮา
ขุดลอกขุด สระโครงการจังซี่เนาะมันก็จะ เพิ่นมาหลายคันมันก็แล้วเร็วโครงการเพิ่น ดินลมเด้อเด็กๆขึ้นเทิงๆก่อน ปลาวะ อู้ตัวใหญ่ตัวน่ะ เฮ้ย
กำลังจะเข้า
เปิดออกมาเห็นตัวเหลี่ยมมองๆเลยแหล้ว
เอาป่า
อุ้ยนี่ ตัวสวยๆครับตัวสวยๆ นี่อ่ะใส่นี่กำลังงามๆมาแล้วก็มาโหลด <laughs> เอา โอ้นี่ตัวนึง โอ้จะใส่งามอุ้ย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  มาแล้ว <laughs> บ่ให้มันลงน้ำครับมันจะเอายาก
ลม
ผมลมข้างใต้ มากหลายเบิ่งไมโครบ่เนี่ยเอา <laughs> เอามาใส่มาใส่
แก แก
ทางไหน
ลุยสเตย
เนี่ยพอ2 โลบอกอุ้ย นี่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 โอ้โห เออคะแนนมันขึ้นขอบ
ไปรถขึ้นเครื่องรถ
<laughs>
มันขึ้น
เหลือค่ะ
ใหญ่มาลงพ่อใหญ่มาลงไปแล้วยา ได้ป่ะนี่ <laughs> เอาละยามียามียาบัง เออ
อยู่เลยเว้ย
ไม่อยู่นี่ต้องการกระจาดอันนั้น
มีใส่ไงอยู่
แห้งแท้เว้ย
เอา
ตรงนี้ตุยแล้วเหรอ อุ้ยลูกเปิดไม่ได้
โล 3 ขีด
เดี๋ยวแล้วป่ะครับมื้อนี้
บ่แล้วเพราะว่าโลกอีก3บ่
อ๋อครับ
โลก3บ่
โอ้เปิดยาก
เพราะว่าเพิ่นขอเพิ่ม
บ่ข้างใต้บ่ครับ
ไปที่แม่
อ๋อ ครับ
ฮะ
มีเยอะตัวใหญ่ เด้ป่า มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ เด็กๆอย่าไปไกลแมคโครได้เด็กๆ
อย่างเงี้ย อุ้ยตัวนี้
เมื่อได้อีหลี <laughs> เหยียบเอาฮอดต้มใส่บานเนี่ย
บ้านที่กันแบบนี้
<laughs> สายลุยอยู่แล้วสองเด็กนี่
เดี๋ยว มือแรงมีรางวัลมือแรงมีรางวัลลุยป่านนี้
ขึ้นมาอันมาน้ำผักตบได้บางที
เอาเยี่ยมใช่พ่อเอา ถึงไปลูกไปขึ้นสูง เอออ่ะ ใช่พ่อ
กำแน่นๆกำแน่นๆ โอ้ยจับป่าเก่งไว้เด็กๆนี่คันให้โอกาสจับ ดุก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 
โอ้ย
เด็กๆจับปลาดุกได้คันเฮ็ดปลาดุกได้
อือฮึ
มันจะปักมือ โอ้ยปลาคอก็มีบ่นี่
พ่อก็มี
เดี๋ยวเอาปลาดุกก่อน
โอ้ยอมเลยเว้ย
ใส่ให้
กดหัวลงพื้นรถ
พอ ถึงจะไปดู นี่ขอเช็ดไง โอ้ยเสร็จอีกแล้ว
<laughs> อย่าเฮ็ดกันแห้งแล้วมันจะมึนลม
มา เปิดอันนี้พ่อ อย่ามาใกล้ๆอย่ามา เออนี่ตัวนี้คือ
ปลาคอ
เนาะ
งามอยู่ตัวนี้
ว่ามันก็ยังเฮ็ด
ฮะเหนียวอุ้ยอุ้ย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เด็กๆลาถึง
มันเอาหัวซุกลงไปเลย
หัวซุบลงไปแล้วดินต้มโอ้ มาแล้วต้มต้ม โอ้คนลมจกเลยตัวนี้
อีกเฮ้ย
พอดีซัดซิดของโคก่อน
มันเหมือนปลาไหลเลยอ่ะ
ไป ยัง
มันมีหางเอ้ยมันเหมือนปลาไหลเลยอ่ะ
เออปลาไหลละปลาไหลละ
มัน มันลื่นๆเหรอ
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
บอแม่นะมันขดเขี้ยว นี่งูหรือปลาไหลกันเนี่ย หน้าปากลูกมีแต่พน้ำลายอ่ะ
อ๋อเห็นจังไดอยู่เนี่ยฮะ
แมงตับเต่า แมงตับเต่าพอเอาบอสไปดูบุกเกิดจับมือมันกัดลูก
อุ้ยพอไหลลงมาอีกแล้วตัวนึงพุ่นอ่ะโอ้แถวนั้นปลาไหลอยู่น่ะ
เอาถามมาพี่ได้แล้วรู้ ช่วยกัน หมดนี่เงี้ยไปไงไม่กับบ่มีหรอก เด็กตัวนึง
ลงไป
เอาเปิดใส่
ตอมตอม ตอมใส่ได้ตอมได้
ใส่ลูกใส่
เก่งเก่ง
เออนะ <laughs> จะตามมาข้อกับลูกกู เปิด เอาจับใส่จับใส่ลูกจับใส่
เนี่ยนี่ไปอยู่ใกล้ๆน้องออกมาห่าง ช่วยกันจับปลาใส่นั่น
โอ้
ปลาบ่ เห็นบ่ล่ะ
จัดจัดจัดเลยต้อง ได้ละ
ใหญ่อยู่ดิพี่ฮอดพี่เราข้างหน้าพอ
ลงมายังลงมาด้วย
มันบ่ได้ฮอดมันฮอดข้างหน้าพี่แล้ว
โอ้ยตุ่มมันลงค่ะ
ใส่ใส่ใส่ นี่นี่เร็ว
อุ้ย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 พูดอ่ะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเร็ว
ยับไปอยู่ดอกน้องเยี่ยมยับทั้งหัวมัน
อะไรลงไปเลย
อ่ะได้ละ
เพื่อน
ได้แล้วบ่
จับเนียน
<laughs> ได้แล้ว
นั่นนั่น
จับปลาได้ไปเอาปลาได้
เนียน เออ
เห็นว่ามันบ่ทันได้เด้
ได้แล้ว
เอา
เดี๋ยวลูกจับ
เอาไอ้
มาเพียเพียกับมั้งพ่อใส่
นี่เอาป้อนหัวใส่ถุงเหนียว เอาหัวใส่ถุงเลย
เอาใส่ลูกใส่
เอ
เฮ้
อ
นะปลาตัวนี้
ยได้เลยเว้ย
เก่ง
ตัว
เปลี่ยนน้ำมัวไป
อยู่ด้วย
พี่ไรพี่ไรลูกพี่ไร
จะจับได้สองตัวอยู่ข้างเทิงนี่ตัวนั้นตัวใหญ่ดอกวะ
นี่ ต้นหมุนถึงฟ้าถึงนี้ไงผมเนี่ย
หมุนขึ้นมาเดี๋ยวมันหันใจบ่ได้ ปากกระเด็นละข้างพวกอยู่นี่
ขึ้นไปไกลๆไกลๆ นะว้าย
ว้าย
มือจับ
โอ้ในป่านี่หกแห้ง โอ้ยดุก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 โอ้ตัวงามตัวน่ะ
ถ้ากูจุ่มลูกนี่เด้อ เอาเถอะ
เฮ้ยปลายังพอ คอบ่คอ โอ้ดุกใหญ่ตัวน่ะ
เอานั่นแหละลูกตอมดึงไปลูกดึงไป
แม่แม่แม่ปลาดุกใหญ่
นั่นน่ะเอาใส่หันเลยเท่านั้นใส่หันน่ะ นี่ดิ <laughs> สองสามสี่หน่วยกับว่าเห็น มันมีหลายสั้นหลายหลืบปวด
เนี่ย
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ใส่รูปเบิ่งถูกหัวมันดู โอ้บ่ปานใดสู่ตัวแรกบ่ได้แต่ว่าก็งามอยู่
โอ้ย
โอ้ยงูก็มา
งูก็มาจะใส่
<laughs> โอ้ป่าไปจ้อยฆ่างูตัวนี้
เลยบัดนี้
คุณคะคุณมานั่งคุณจะให้ฉันลงตอนไหนคะ คุณคะคุณลูกค้า
ลงมานี่พ่อดูก่อน
ลงค่ะลง
ได้บ่ล่ะ
ปลาดุก
เอาพ่อเพื่อนช่วย
ไม่เห็นแล้วของในพุ่น
ค่ะ
อุ้ยเด้ เก็บเล็กผสมน้อยไป ตัวใหญ่มันบ่ได้เด้ ลงไปทางใต้พุ่น น้ำแห้งหลายปะเนี่ย เสียงได้ เห็นแล้วบ่ตัวนั้น กดให้มันอยู่ ลงไปมันก็บ่รอด
อืม
เนี่ยตัวนี้แหละ
โอ้แม่งเขาหูไป
มันหมุนออกเด้อล่ะเฒ่า
เพิ่นขุดสระนะครับเนาะก็ ส่งจะ แล้วง่ายอยู่เดิ เพราะว่าแมคโคร2คันเนาะเราก็เลยต้องฟ้าวเอาแหน่จักหน่อย ถ้าบ่ฟ้าวเอาเดี๋ยวเพิ่นจะ ขุดฮอดพี่นะ <laughs> เก็บปลาได้ประมาณ 80% ครับเพราะว่าฟ้าวๆเนาะครับเนาะได้แหน่บ่ได้แหน่จับถือก็ค่อยเอา ซุ่มอยู่ทั้งใต้ตมใต้หยังก็ ปานว่านี่นะแมคโครเหื่ยวซะนะครับซุ่มปลาไหลปลาดุกปลาคอซุ่มมันมุดอยู่นั่นล่ะ แมคโครเพิ่นเหื่อขึ้น เอารถซุ่มปลาไหลนะครับเนาะ เอาขุดใหญ่ๆปีหน้าปีใน สิได้มาเหมาเอานะครับ น้องนี่ถ้าเกิดขุดดีๆ ปลาบ่น้อยเด้ครับเพราะว่ามันเป็นหม่องที่ใกล้ห้วยพร้อมละ น้ำท่วมทุกปีเสียแต่ว่ามันเป็นปลาหกเท่านั้นเนาะแต่ว่าเมื่อขุดสาแล้วเฮ็ดเป็นแปลนเนี่ยผมว่าได้การเลยล่ะนะครับ ปลาครับปลา ซึ่งนี่เป็นพวกปลาไหลปลาอิหยังก็ได้พอสมควรอยู่นะครับ
พ่อใหญ่ได้3ตัว
ปลาใหญ่อยู่ ข้อตัวใหญ่สุดก็ ประมาณนี้นะ
ลูก ลูก
งามอยู่ดอกตัวปลาก็เลย
ตัวนี้อ้วน
มันต่อมันลงมาแล้วมันก็บืนเนื้อกินแล้ว กินกันเองหมดแล้ว เนาะครับได้อยู่ประมาณอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำเนาะ
จะ500
<laughs> หน้าตาเพิ่น เอาล้างตัวล้างตัวโอ้ย ไม่ตายด่าพอคักบานเนี่ย <laughs> สรุปเงินครับ สาป่าขอนเฮาอยู่ในป่าในโคกเลยเฮ็ดงานแข่งกันกับแมคโคร แมคโครก็ ลือไม้บุ่มบั่มบุ่มบั่มข้างเฮา เก็บปลาบ่ได้เบิดดอกครับฟ้าวแห้งนะครับเนาะแต่ว่าก็ได้ปลาหลายอยู่เนาะ ทีมงานเฮาบ่หลายก็ประมาณนี้ล่ะ
เป็น2,200
2,200นะครับเอาหักค่าสาไป500ค่าน้ำมันจัก200นี่ล่ะ
500แล้วมัน200
ครับก็เหลือกำไรอยู่
1,500
1,500 ก็ส่วนหนึ่งเราก็เอาไปอยู่ไปกินนำล่ะครับนะครับเนาะ
เออ
พอได้อยู่ได้กินอยู่สานี่ก็ได้แต่ว่าปีหน้า ก็จะบ่เห็นแล้วเพราะว่าเพิ่นขุดลอกใหม่แล้ว เป็นสาใหม่แล้วนะครับ
ศึกษาโครงการเฮ็ดบ่ได้ละ
สาโครงการแล้ว แต่ว่าก็บ่แน่ล่ะถ้าเกิดน้ำดีปลาเข้าปลาอิหยังเข้าไปอยู่ดีๆมันอาจจะได้ไปเหมาเพิ่นอยู่ นะครับอาจจะบ่ได้ เห็นรกๆแบบนี้ดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นขุดเรียบร้อยแล้ว เอามื้อนี้หมานอยู่นะครับสานี่จั่งว่ากัน คลิปหน้านะครับวันนี้ผมเต้ยบ้านนอกกับแม่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จ้า เด็กๆไปทางไหนล่ะ
แล่นเล่นใส่บุ